สวัสดีครับ วันนี้เจอกับครอบหู ลดเสียงยิงปืนนะครับ จาก Safariland ของแท้นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น Liberator เอช พี นะครับ โดยที่ Liberator เนี่ยมันเป็นชื่อรุ่นของ เอ่อ Tactical Command Industry นะครับ ก็คือเป็นบริษัททำเกี่ยวกับพวก เอ่อ คมนาคมในสงครามนะครับ เอ่อ เราก็จะรู้จักกันในชื่อ Liberator นะครับ ซึ่งเป็นครอบหู Mil Spec ที่แพงมากนะครับ เป็นแสนเลยนะครับ สำหรับราคานะฮะ ซึ่งเขาก็มาทำให้ Safariland นะครับ แล้วก็มาออกรุ่นนี้ให้นะครับ เป็นตัว อ่า เริ่มต้นนะครับ สำหรับตัวที่มันเป็น Active นะครับ Active ก็คือมีตัดเสียงอัตโนมัตินะครับ เป็นระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ซึ่งนิยมมาก เมืองนอกนิยมมากนะครับ นี่ผมจะมี สอง ตัวด้วยกันนะครับ ก็มีสี โอ ดี Green แล้วก็สี อ่า Flat Dark Earth นะครับ นะครับ โอเค แพ็กเกจ เดี๋ยวผมมาดู เรามาดูสีนี้ดีกว่านะฮะ เพราะว่าผมเอาสีสีทรายมานะครับ สั่งมาเป็นของตัวเองนะครับ โอเค ด้านหลังกล่องนะฮะ ก็จะมีฟีเจอร์ต่างๆนะครับ นี่ฮะ สวยงามเชียวนะครับ ถือว่าหรูหรามากนะครับ นี่ฮะ ทุกสภาพอากาศนะครับ นี่มีผลการเทสให้ดูแล้วนะครับ อ่ะ ถือว่าเป็น Mil Spec ตัวหนึ่งเหมือนกันนะครับ เรามากล่องสีแดงนะครับ สวย สวยงามมากเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเอานี้ออกไปก่อน โอเค อาจจะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับ พอดีอยู่ในบ้านแล้วก็ฝนเพิ่งตกไปนะครับ แดดเลยไม่ค่อยมี กล่องเป็นกล่องสีแดงให้แบบนี้นะครับ เปิดออกมานะครับ หูฟังก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ อ่ะ หยิบออกมาเลยนะครับ โอเค แล้วจากนั้นมันก็จะมี อ่า ถุงให้ โอ้โห หรูหรามาก เหมือน เหมือนถุงแบบกระเป๋าเล็กๆอะครับ นี่นะครับ Safariland นะครับ ข้างในถุงก็ยังมีของอีกนะครับ กระเป๋า เออ กระเป๋าเป็นเหมือนผ้าร่มนะครับ กันน้ำ กันฝุ่น กันฝนนะครับ มีคู่มือนะครับ ล้วงออกมาอีก มีอะไรอีก มีถ่าน อ่า นี่ฮะ ถ่านแถมให้เป็น สาม เอ นะครับ โอเค ต่อไปเรามาดูใบพวกนี้กันนะครับ อ่ะดูใบก่อนละกัน อันนี้เป็น user guide นะครับ Liberator เอช พี นะครับ ฟังตัดเสียง เป็นนี่เลยครับ เป็นเหมือนหนังสือเนาะ เป็นกระดาษมันพิมพ์สีทั้งเล่มนะครับ แล้วก็พวกคู่มือพวกนี้สามารถโหลดได้ในเว็บนะครับ เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับสำหรับใครที่อยากจะอ่าน แล้วก็มีการ์ดให้ Quick Card Quick Card ก็คืออธิบายออย่างคร่าวๆนะครับ ถึงฟังก์ชันต่างๆนะครับ การใส่ถ่านนะครับ การถอดโครงนะครับ การติดกับหมวกนะครับ แล้วก็ฟังก์ชันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะฮะ เดี๋ยวเรื่องฟังก์ชันเนี่ยเราจะไปคุยกันอีกคลิปหน้านะครับนะเดี๋ยวก็มาว่ากันทีหลังนะครับ อันนี้ดูรีวิวทั่วไปก่อน แล้วก็เป็น เป็นบัตรขอบคุณนะ มี คิว อาร์ code พวกอ่าไอ้นี่ต่างๆนะครับ ไอเทมต่างๆ ผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับ โอเค อ่ะ มาดูที่ตัวหูฟังกันนะครับ ข้างบนเนี่ยเป็นผ้ารัดๆนะครับ นี่ หูเจลนะครับ หูเจลนิ่มๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวปรับ close up มันนิดนึง อ่ะ เป็นหูเจลนะครับ ข้างๆเขียนว่า Liberator นะครับ นี่ ดูทนทานเชียวนะครับ ข้างหน้าเป็นไมค์นะครับ หรือจะไว้ข้างหลังก็ได้นะครับ ตัวนี้เป็นตัว control นะครับ มีบวกลบเพิ่ม volume นะครับ แล้วก็สวิตช์ปิดเปิดนะครับทำด้วยยางอย่างดีนะฮะ อย่างดีเลยนะครับ อ่า ตัวนี้เป็นที่ครอบถ่านนะครับ นี่เราจะเปิดแบบนี้นะฮะ ปุ๊บ เราเปิดออกมาอย่างนี้แล้วจะเปิดอย่างนี้ออกมานะครับ นี่เป็นถ่านนะครับ ผมใส่ สาม เอ เอาไว้นะครับ นี่ฮะ ทีเด็ดของมันก็คือมันใส่ได้สองรุ่นนะครับ ก็คือ สาม เอ ก็ได้ แล้วก็ หนึ่ง สอง สาม เอ หนึ่งก้อนก็ได้นะครับ อ่า นี่คือทีเด็ดเลยนะฮะ ใส่ถ่านได้หลายรูปแบบนะครับ ด้านข้างก็ Liberator นะครับ เขียนว่า Made in ยู เอส เอ นะครับ สาย อ่า แลทนทานเชียวนะครับ สายเนี่ยเหมือนผมเคยเห็นในพวก เอ่อ Liberator รุ่นอื่นๆเลยนะครับ ใช้สายเดียวกันนะครับ หูเจลมีฟองน้ำ นี่นิ่มนะฮะ โครง Made in ยู เอส เอ นะครับ ผมขี้เกียจแกะอันนี้ออกมานะ ดูคร่าวๆแล้วกัน โครงก็แข็งแรงดีนะครับ มีผ้าหุ้มข้างบนนะครับ แล้วก็เวลาเราจะถอดโครงใช่ไหม หลายยี่ห้อ จะต้องแบบง้างเหล็กออกนะครับ แต่ Safariland เนี่ยไม่ใช่แบบนั้นนะครับ ก็คือเราสามารถหมุนตัวนี้ออกได้เลยนะครับ ซึ่งมันจะแข็งมาก อาจจะต้องใช้คีมช่วยนะครับ อันนี้ผมยังไม่แกะละกัน เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวอย่างจากจากจากตรงนี้นะฮะ นี่เห็นไหมฮะ เขาจะให้ดูเลยว่าเราสามารถหมุนออกได้นะครับ หมุนออกได้นะฮะ เพื่อจะติดตั้งโครงหรือเอาไปติดหมวกเหล็ก หรือจะติดโครงพวกที่เป็น behind head นะฮะ นะฮะ ประมาณนี้นะครับ ฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยเราก็กดปุ่ม Open นะครับ ปุ่ม Power เนี่ยครับ ค้างไว้หนึ่งวินาทีนะครับ มันจะได้ยินเสียงข้างในนะครับ มันจะเป็นเสียง ผู้หญิงพูดนะครับ พูดว่า power on แล้วก็โหมด one นะครับ เราจะมีสามโหมดด้วยกันนะครับ ก็คือโหมด อ่า นี่เลยนะฮะ นี่ enhance mode นะครับ เป็นโหมดเริ่มต้นนะครับ move mode แล้วก็ clarity mode นะครับ ซึ่งเดี๋ยว เราจะมาดูกันในคลิปหน้า อ่า เดี๋ยวอันนี้คือเราให้ดู ทั่วไปก่อนนะครับ คือ เท่าที่ลองเนี่ย มันไม่หนีบหูนะครับ อันนี้ผมพูดตรงๆเลยนะฮะว่าว่าว่าผมถือว่าผมผมผมชอบมันนะ เออสำหรับ Safariland เนี่ย นะยังไม่มีใครพูดถึงเลยนะครับ ซึ่ง ผมมองว่ามันเป็นหูฟังหูครอบหูยิงปืนอีกรุ่นหนึ่งที่น่าใช้นะครับ ถึงแม้ราคามันจะแพงนะฮะ แต่ฟังก์ชันการใช้งานมันเยอะนะครับ ซึ่งก็ตามราคามันนะครับ นะฮะโอเค นี่สีทรายเนาะโอเค เดี๋ยวผมจะแกะสี โอ ดี Green มาให้ดูนะครับ โอเค สี โอ ดี Green นะครับ ตัวนี้ โอ ดี Green สำหรับ Safariland มันจะ เข้มๆแบบนี้เลยนะครับ ถามว่าสวยไหมสวย ยังอยากได้เองเลยนะฮะ อยากได้เองเลยผมเนี่ย นะครับ นี่นะฮะ โอ ดี Green นะครับ ฟังก์ชันก็เหมือนกันนะครับ ทุกอย่างเหมือนกันหมดต่างแค่สี แล้วก็ตัว ผ้ารัดข้างบนนะครับ เป็นตีนตุ๊กแกนะฮะ สามารถเปลี่ยนออกได้นะครับ แต่สำหรับ Safariland เนี่ย มันมันเด็ดตรงที่ว่าสีทรายมันมันสวยไง มันมีแค่สีทรายอันเดียว แต่สีอื่นๆเนี่ยคือเราจะเป็นแบบสีดำหมดเลยอะไรเงี้ยสำหรับสีอื่นๆนะครับ มีสีเลือกมากมาย มี Multicam มีสีดำ มีสีเอ่อ Multicam Tropic นะครับ มี Multicam Black นะฮะ มีสีทราย สีเขียว โอ้ มีให้เลือกสำหรับสี Tactical ทั้งหลายนะครับ นี่ฮะ เราก็ เป็นรีวิวคร่าวๆนะครับ อ่าแล้วรอบต่อไปเดี๋ยวมาเจอกันว่า ฟังก์ชันมันจะเป็นยังไงนะครับ ขอบคุณมากครับ